Touratech. Technology made for adventure.
สวัสดีครับ ผมจินจาก Touratech นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Pannier Rack ของ Yamaha Tenere เจ็ดร้อย หรือที่เพื่อนๆเรียกว่า ที เจ็ด นะครับ ทั้งเรื่องของคุณสมบัติ การออกแบบและการใช้งานนะครับ อันดับแรกนะครับ เราดูที่โครงสร้างก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับออกแบบและผลิตที่ประเทศเยอรมันนะครับ ด้วย Stainless Steel Tube หนา สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ความหนาของผนังถึง สองมิลลิเมตร ตัว rack เชื่อมต่อตรงแบบราบเรียบนะครับ โดยไม่ต้องมีการยึดต่อน็อตตัวแขวนหรือการปรับแต่งใดๆเลยนะครับ มาดูที่ mounting นะครับ mounting เนี่ยยึดกับเฟรมรถมอเตอร์ไซค์และระบบ fitting ทั้งหมด รวมทั้งสกรู bolt washer และ lock nut นะครับ เป็นวัสดุ stainless steel แบบ high quality grade ทั้งหมด จึงไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของการเกิดสนิม และความแข็งแรงของโครงสร้าง เรามาดูเรื่องการใช้งานกันนะครับ rack ตัวนี้จะเป็น rack แบบตรงนะครับ จะแตกต่างจาก rack เว้าหลบท่อ ซึ่งข้อดีของมันก็คือคุณสามารถเลือกใช้กระเป๋าสัมภาระได้หลายรูปแบบตามต้องการนะครับ ทั้งแบบ Sega Evo Sega Pro Sega Pro ทู Sega Mundo หรือเลือกติดตั้ง Soft Bag เมื่อต้องการใช้งานแบบ Off Road อย่างเช่น กระเป๋า Endurance Click หรือกระเป๋าแบบ Saddlebag Extreme หรือของยี่ห้ออื่นในท้องตลาดได้อย่างลงตัวและง่ายดายครับ เรามาดูเรื่องความแข็งแรงกันบ้างนะครับ มาดูโครงสร้างของ rack Touratech นะครับเอ่อเรียกได้ว่า rack ของเราเนี่ยแข็งแรงที่สุดในท้องตลาดเลยก็ว่าได้ ด้วยเทคโนโลยีการออกแบบ High Precision และการผลิตขั้นสูง ทั้งจุดยึดต่างๆ คุณภาพการตัดต่องานเชื่อมด้วยหุ่นยนต์ที่มีคุณภาพสูงกับโครงสร้างและการยึดกับตัวรถด้วย Mounting Joint ที่มีช่องซับแรง และระบบการกระจายแรงกระแทกที่กระทำตรงต่อโครงสร้าง subframe ของรถ รวมทั้งด้านหลังนะครับ โดยตรงนี้จะมีปลั๊กอุดยึดนะครับ เพื่อความสวยงามและการเก็บงานที่เรียบร้อยหมดจดนะครับ และยังเป็นเสมือนกันล้มด้านหลังด้วย ช่วยป้องกันรถได้อย่างดีเลย มาดูที่ตัว hook นะครับ ตัว hook ของ Pannier Rack เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้อย่างเสถียรมั่นคงมากที่สุดนะครับ ด้วยตำแหน่งมุมกว้างทั้ง สี่ มุมนะครับ ซึ่งทำให้ค่า radius of gyration เนี่ยช่วยรับแรงกระแทกได้รอบตัว และรับแรงบิดได้สูงสุด แล้วก็ส่วนที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ Pannier Rack ของ Touratech เนี่ยสามารถนำไปติดตั้งเลือกใช้งานกับ part adventure อื่นได้หลากหลายนะครับ ด้วย spacer พิเศษที่จัดมาให้ในชุดนะครับ เช่นการเลือกติดตั้งร่วมกับ Top Case Rack หรือสามารถติดตั้งตัว Pannier Holder Handle ได้ หรือสามารถใช้ร่วมกับ Rescue Holder Handle หรือสามารถปล่อยทิ้งเอาไว้ใช้รัดของตามปกติได้เลยนะครับ นอกจากนั้นที่จุดยึดด้านล่างของ Pannier Rack ที่ยึดค้ำกับฐานที่มั่นคงของ Passenger Foot Peg ซึ่งเป็นจุดที่แข็งแรงที่สุดของโครงสร้างรถ ทั้งนี้ Touratech จัดให้มี Spacer Stainless Steel นะครับความหนาถึง สามมิลลิเมตรเพื่อช่วยการติดตั้งแบบมีพักเท้าหรือไม่พักเท้าก็ได้นะครับ สามารถเลือกใช้งานขี่แบบโซโล่และ Extreme Off-Road ที่ไม่ต้องการ Passenger Foot Peg เพื่อลดน้ำหนัก และเป็นอุปสรรคในการใช้งาน บริเวณด้านหลังของ rack นะครับยังเสริมด้วย End Crossbar ตัวนี้นะครับ ซึ่งออกแบบเป็นลักษณะ U shape นะครับ เพื่อ ทำให้ล้อวิ่งผ่านได้สะดวก และยังเสริมความแข็งแรงของ rack ในการรับสัมภาระที่หนักอึ้งและยังช่วยป้องกันการ bending in และการกระจายแรงกระแทก เพื่อป้องกันความเสียหายให้กับตัวรถ มาดูเรื่องความสวยงามกันบ้างนะครับ Pannier Rack ของ Touratech ออกแบบให้แนบชิดกับตัวรถมากที่สุด ช่วยคุณขับขี่ใน Single Track ได้อย่างง่ายดาย แถมยังให้ Lean Angle และ Ground Clearance ที่สูง ออกแบบช่วยให้การควบคุมรถได้ดี ด้วย Gravity Control และ Friendly to Passenger และสามารถวางกระเป๋าผ้าในแนวระดับสอดคล้องกับลายเส้นรถ อีกทั้งยังใช้เส้น contour ที่เป็นแนวเดียวกับตัวรถ เพิ่มความสวยงามให้กับรถยิ่งขึ้นครับ Rack ของ Touratech มีเลือก สอง แบบนะครับ ทั้งแบบ Electro Polish Stainless Steel ซึ่งช่วยให้รถดูโดดเด่นขึ้น ดูราคาแพง สง่าหรู มีสไตล์ หรือแบบ Stainless Steel Black Powder Coating คุณภาพสูง ที่ให้ความดำสนิท ดูทะมึน สปอร์ต ดุดัน ดิบเถื่อน และยังสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณได้อีกด้วย ทั้งหมดที่กล่าวไว้นะครับ คือสิ่งที่คุณจะได้จาก Pannier Rack ของ Touratech ซึ่งผ่านการ Certify การใช้งานและคุณภาพจากสถาบัน Proof International ประเทศเยอรมนี จึงทำให้คุณมั่นใจในคุณภาพได้เลยนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้จริงอย่างสมบูรณ์สมบันจากประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีของ Touratech คุณสามารถนะครับติดตามผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Touratech ได้ในช่อง YouTube Channel ของเรานะครับ อย่าลืมกดเตือนไว้นะครับสำหรับข้อมูลใหม่ๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ